สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP กับสามัคคี VIP 19 ธันวาคม 65 คำเตือน ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 7 กับ 0 50 52 57 58 59 80 82 84 85 87 88 89 นะ 088 970 578 708หรือจะ870ก็ได้เนาะ058 085ก็ได้ จับคู่ก็5005 5775 5885นะคะ7887 8008นะ ต่อไปสามัคคีวี9กับ2 6กับ3 90 91 92 93 95 96 98 20 21 23 26 28 29 926 693 263 230 923 3993 2662 2332 6996นะคะ จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อ หรือไม่งั้นก็เราเฉพาะกิจกับเรา VIP สามัคคีกับสามัคคีวี เมื่อคืนสามัคคีวีก็ไปเข้า3ตัวตรงสามัคคีเด้อ หรือจะจับคู่ซื้อด้วยกันเวลามันใกล้กันเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ หรือไม่งั้นก็จับ4แนวทางมาเลข4ตัวกับ4ตัว อันไหนเหมือนกันก็จดอันไหนต่างกันก็เพิ่มโชคดีทุกคนค่ะ กดไลค์ให้ด้วยนะสวัสดีค่ะ